คุณจะเปลี่ยนหลอดไฟไหม ถ้าได้วันละ 150,000 ดอลลาร์ ฟังดูน่าลองใช่ไหม แต่งานนี้จริง ๆ แล้ว เป็นหนึ่งในงานที่อันตรายที่สุดในโลก การเปลี่ยนหลอดไฟบนหอคอยสูงเสียดฟ้า แม้จะมีค่าจ้างสูงถึง 300,000 ดอลลาร์สำหรับการทำงานเพียง 2 วันต่อปี แต่กลับหาคนทำได้ยากมาก หลายคนอาจคิดว่าก็แค่เปลี่ยนหลอดไฟจะยากอะไรนัก แต่จุดสำคัญคือ คนงานต้องปีนหอคอยสูง 2,000 ฟุต ราว 610 เมตร ด้วยมือเปล่า ลองจินตนาการถึงการมองลงมาจากความสูงระดับนั้น ขาใครๆก็อ่อนเป็นเจลลี่ได้เลย เพื่อเปรียบเทียบง่ายๆ อาคารสูง 30 ชั้น ยังสูงแค่ประมาณ 330 ฟุตเท่านั้น ความท้าทายที่แท้จริง คือการปีนขึ้นไปเองทั้งหมด ไม่มีลิฟต์ ไม่มีทางลัด สิ่งเดียวที่ปกป้องชีวิตพวกเขาคือเชือกนิรภัยเส้นเดียว ทุกก้าวต้องตรวจสอบอย่างละเอียด และเมื่อใกล้ถึงยอดหอคอยจะยิ่งแคบลง ลมแรงได้ถึง 30 ไมล์ต่อชั่วโมง ทำให้หอคอยทั้งต้นโค้งไปมา และเมื่อเปลี่ยนหลอดไฟเสร็จแล้ว ความยากจริง ๆ ยังไม่จบ การลงมานั้นอันตรายยิ่งกว่า การมองเห็นจำกัด เส้นทางแคบ ต้องเปลี่ยนเชือกนิรภัยระหว่างทางลง แค่พลาดเพียงก้าวเดียวชีวิตก็อาจจบสิ้นได้ แม้จะได้เงินเป็นหลักแสนต่อวัน แต่อัตราการลาออกสูงถึง 98% คำถามคือคุณกล้ารับงานนี้ไหม